สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับผมอ.กรกวีปันเลข ทางช่อง YouTube นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ความหวังหลายๆคนนะครับ การรอคอยของใครหลายๆคนนะครับ ผู้ที่ชื่นชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 16 ตุลาคม 2567 นะครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็มีแนวทางของแม่จำเนียรมานำเสนอครับว่าแม่จำเนียรอันดับเลขขายดีครับ อันดับเลขขายดี ก็มีและ <coughs> ตำราแก้จนเลขประจำวันครับตำราแก้จน เดลินิว บางกอกทูเดย์มหาทักษานะครับ ก็มาดูอันดับเลขขายดีของแม่จำเนียร <coughs> ขายดีอันดับ1ครับ23อันดับ2 47อันดับ3 15อันดับ4 93อันดับ5 17อันดับ6 79อันดับ7 68อันดับ8 89อันดับ9 13อันดับ10 14ครับเพื่อนๆอันดับ1ครับมาแรงอันดับ1 2 3น่าจะเป็นเหตุการณ์รถบัสของนักเรียนอนุบาลทัศนศึกษานะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ขายดีอันดับ1ครับ2 3ครับผมที่เหลือก็เป็นตัวเล็กๆหลวงปู่ศิลาอายุ78 79ครับซื้อขึ้นซื้อลงทะเบียนรถของท่านก็885 58 85ครับเลขมงคลครับร9 013และ89นี่ครับดูตามนี้ได้เลยครับม้าสีหมอกลาบลอยเขาบอกว่าอาจารย์กอครับอาจารย์กอแม่นขั้นเทพครับแม่นขั้นเทพ82 92ก็มีแม่นขั้นเทพปฏิทินจีนนี่ครับ2ตัวก็มี69ตามนี้เลยครับก็มาดู มาดูเลขตารางเลขกำลังวันครับกำลังวันของปฏิทินครับ ตำราแก้จนก็ให้ 4169825 ครับ 25 เดลินิวส์ 4135269 บางกอกทูเดย์ 45548701 ทักมหาทักษา 052 52 52 ก็สวยครับ 1369 ชนกันครับ 41 ชนกัน 41 48 48 ก็ชนกัน 48 25 25 ชนกัน 3 สำนัก 2552 25 52 แล้วก็ 52 ชนกัน 3 สำนักครับ 69 69 ก็ชนกันครับ 69 69 69 และมหาทักษาก็ 69 ครับ 6996 นะครับ ชนกันอยู่ 3 ชุด ชนกันอยู่ 3 ชุดก็คือ 25 48 และ 69 ครับ ชนกันอยู่ 3 สำนัก ก็เอาไปพิจารณานะครับท่านผู้ชม เป็นเพียงแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไร 2 3 มาแรงครับ จะออกหรือเปล่าครับ ก็ต้องคอยติดตามเย็นนี้ครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็วันนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยไปด้วยกัน ขอให้โชคดี พบกันใหม่ สวัสดีครับ